อ่า โอเค Workpoint Entertainment จำกัดนะฮะ Workpoint นะครับผม Workpoint Tv นะ ก็นะฮะ แป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผม ก็ยินดีต้อนรับสู่ เกม เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ เพิ่มเสียง มันไม่เพิ่มให้ ไม่ใช่จะล็อกอิน เฮ้ย ไม่ใช่พี่ โอเค ผมแค่จะเพิ่มเสียงครับผม เฮ้ย เอาสักประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะฮะ โย่ ผม Gin นะผมก็ยินดีต้อนรับสู่ผมขอมารีวิว ผมขอมารีวิวคือรายการที่จะเอาเกมหรือแอปที่น่าสนใจมารีวิวกันนะฮะ ซึ่งแอปในวันนี้ที่จะมารีวิวก็คือเป็นเกม เอ้ย เป็นแอปเกมนะครับผม ชื่อว่า ปริศนาฟ้าแลบนะครับผม เป็นเกมที่สร้างมาจาก เอ่อ รายการทีวีชื่อดังของประเทศไทยนะครับผม คือปริศนาฟ้าแลบนั่นเองนะครับผม ทางช่อง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม นะครับผม โอเค แล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยครับผม ดูได้ว่าสองนาทีเนี่ย ผมจะได้ความรู้เป็นสักแบบ ผมจะได้แบบ ผมจะได้สักกี่ข้อนะฮะ ไปเริ่มเล่น เริ่มเล่นเลย
ปริศนาฟ้าแลบ สองนาที จับเวลา
โอเคครับผม เออเขาเอานกของเขา มายกให้เราเลี้ยง นกเขาจะ เป็นของเราหรือของเขา นกของเขาด้วยครับผม นกของนก นกเขาของเขา นกข้อสองเอ่อผิดเฉย ถ้านกของเขา เฮ้ย ถ้านกของเราบังเอิญบินไปเกาะที่กรงนกของ เขาที่บ้านของเขา นกบ้านเอออะไรวะ นก เขาของเขาของเราจะเป็นนกของใคร นกของเราดิ เอาเฮ้ย ผิดเฉย เดี๋ยวนะ ถ้านกแล เอ๊ะ ผมอ่านถูกปะวะ ถ้านกแลเอานกของ เขามาเขา มาให้เราแล้วเขา เฮ้ย นกเขา ช่างมั่วแล้ว คืออยากอยากจะออกสิงโตมีกี่ขา สี่ขาครับผม โอเคครับผม คนเชิดสิงโตมีกี่ขา สองขาครับผม ในวันตรุษจีนของ ในวันตรุษจีนขาของคนเชิดสิงโตรวมกัน จะจะมีกี่ขา คนเชิดสิงโตมีสามคนไม่ใช่เหรอสามคนน่าจะหกขา เอาเฮ้ย อะไรวะบอดี้สแลม บอดี้การ์ด โอเค เพลงบอดี้การ์ด เต๋าสมชายเป็นบอดี้การ์ดให้ใคร ผิดทุกข้อ โอ้ย เอาเออมั่วครับผม แล้ววะ เออนักร้องคนไหนเป็นคนคิดท่าเต้นเพลงบอดี้การ์ดของเต๋าใครจะไปรู้วะ เบิร์ดทุกชัยกันอะมั่ว นักร้องคนไหนเป็นคนคิดท่าเต้นของ ถอนเอ้ยถอนสายบัวของนุกเหรอ ใครวะอ่ะก็นุกแล้วกันนะ อะไรวะ แต่ว่าเอลิโอเปียนักอะไรวะโหมั่วครับผม ไอ้เหี้ยมั่วครับผมรายการการมั่วนะตายทั้งเป็นหรือตายทั้งเป็น เออตายครับผมอ้าวเฮ้ยผิดตรงไหน เออ
หมดเวลา
เฮ้ย กูไม่น่ามาเล่นเกมนี้เลยมาโชว์โง่โอ้เบื่อ โอเคครับผมก็มาอยู่ในหน้าของดาวน์โหลดของ Play Store นะครับผม ก็เกมนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับผมผมให้ไปเลยสี่ดาวนะครับผม โอเคแป๊บหนึ่งครับผม อ่า โอเคครับผม อ่ารอแป๊บหนึ่งครับผมให้มันแบบโอเค ก็นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือถ้ามันไส้ก็ลงคอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคบายครับผม อ่าถ้าชอบในผลงานของช่อง Gin Review Game Tv เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมอ่าบายจ้า
Amazing.